วิธีการใส่หมายเลขหน้าหนึ่ง ลงในหน้ากระดาษ ที่ไม่ใช่แผ่นแรกของเอกสาร สวัสดีครับวันนี้นะฮะจะมานำเสนอในเรื่องของการ ใส่หมายเลขหน้านะครับซึ่งปกติแล้วก็ถ้าใส่หมายเลขหนึ่งนะฮะหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ในแผ่นแรกของ เอกสารของเรานะครับ แต่เราอยากจะให้ ไปอยู่ในหน้าอื่นเช่นเอกสารฉบับนี้นะฮะมีปกนะฮะเราไม่ต้องใส่หมายเลขหน้านะครับ มีคำนำไม่ต้องใส่หมายเลขหน้า มีสารบัญก็ไม่ต้องใส่หมายเลขหน้านะครับแต่เราอยากจะใส่หมายเลขหน้าหนึ่งในแผ่นนี้นะครับแผ่นบทที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็ซึ่งหน้าก็จะเป็นแผ่นที่สี่นะครับ ของเอกสารฉบับนี้แต่เราจะใส่หมายเลขหน้าหนึ่งนะครับเราจะทำอย่างไรนะฮะ ก็มีวิธีการนะฮะอันดับแรกเลยนะครับให้ใส่หมายเลขหน้าดูซะก่อนครับ ไปคลิกที่แทรกครับ แล้วก็หมายเลขหน้าครับ ไว้ด้านบนนะ ทางขวามือครับ นี่ครับ กดก็จะได้เลขหน้านะครับปกหน้าหนึ่ง คำนำหน้าสอง สารบัญหน้าสามซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลบพวกนี้ออกนะครับไม่ต้องใช้หมายเลขหน้านะครับเราจะมาให้ หน้าสี่นะครับเป็นหน้าที่หนึ่งนะครับ ในแผ่นที่สี่นี้นะครับจะเพให้เป็นหน้าหนึ่งครับ เราจะทำไงครับ ก็ให้นำเมาส์มาคลิก อ่าคลิกซ้ายนะครับไว้ที่บรรทัดแรกนะของแผ่นที่เราจะใส่หมายเลขหน้าหนึ่งเนี่ยลงไปนะฮะก็คือ ไว้คลิกไว้ตรงหน้าของบทที่หนึ่งนะซึ่งเป็นบรรทัดแรกนะครับ ทางซ้ายมือสุดนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ เค้าโครงหน้ากระดาษครับ จากนั้นเลือกที่เมนูตัวแบ่งครับ จากนั้นเลือกที่ต่อเนื่อง คลิกไปนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลองมา คลิกตรงหน้าสี่ดูนะครับ ปรากฏหน้าสี่เนี่ยจะบอกว่า หัวกระดาษส่วนที่สอง เหมือนก่อนหน้านะครับ พอเลื่อนขึ้นมาหน้าสามครับจะเป็นหัวกระดาษส่วนที่หนึ่งนะฮะหน้าสองก็เป็นส่วนที่หนึ่งเหมือนกันเราแบ่งกระดาษออกเป็นสองส่วนแล้วนะครับคือส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สอง ส่วนที่หนึ่งนั้นไม่ใส่หมายเลขครับ นะตั้งแต่ปกไปนี่เราจะไม่ใส่หมายเลขเดี๋ยวเราจะมาลบตรงนี้นะครับ ลบเลขที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับออกนะครับ ตอนนี้เรา ก็มาที่หน้าที่เราจะใส่หมายเลขหนึ่งนะครับหน้าที่สี่นะฮะ เราก็ต้องคลิกการเชื่อมโยงนี้ก่อนนะครับ เนี่ย เชื่อมโยงไปก่อนหน้าเรายกเลิกการเชื่อมโยงไปก่อนหน้าครับจะมีแถบสีเหลืองๆให้เราเห็นนี่นะครับคลิกออกครับ ตอนนี้ ตั้งแต่หน้าหรือแผ่นสี่หรือหน้าสี่เป็นต้นไปนะครับก็จะ ของส่วนที่สองเนี่ยครับ จะตัดขาดการเชื่อมโยงกับส่วนที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้เราก็ คลิกขวาที่เลขสี่เนี่ยนะ คลิกขวานะครับแล้วจัดรูปแบบหมายเลขหน้าครับ เรา รูปแบบตัวเลขเราต้องการแบบนี้ไหมหนึ่ง สอง สามอาราบิกนะฮะ หรือจะเอาแบบอื่นผมเอาแบบเดิมนะฮะหนึ่ง สอง สามนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะฮะเราให้เริ่มที่ หน้าหนึ่งครับ ที่แผ่นนี้นะฮะหน้าหนึ่งแล้วก็ใส่เลขหนึ่งลงไปจริงๆพอคลิกก็ปั๊บนะฮะก็จะเป็นเลขหนึ่งแล้วนะครับถ้าไม่เป็นแล้วก็ใส่ลงไปนะครับตกลง อันตอนนี้นะฮะแผ่นที่สี่ของเอกสารฉบับนี้นะครับเป็นหน้าหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปนะครับ ต่อไป พอบทที่สองก็จะเป็นหน้าสอง บทที่สามต่อไปเรื่อยๆนะครับหน้าสามหน้าสี่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็ย้อนขึ้นไปดูด้านบนครับ ด้านบนนะครับ คือส่วนที่หนึ่งครับที่เราไม่ต้องการใส่หน้าครับ เราก็ไปที่ปกเลยนะครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วลบฮะลบหมายเลขออกครับ แล้วไปดับเบิลคลิกนะครับ นะครับเพราะนั้นเราก็จะเลื่อนไปดูนะครับว่าตั้งแต่ปกลงมามีหมายเลขไหม ไม่มีแล้วนะครับ คำนำก็ไม่มีหมายเลขหน้าแล้วนะครับ สารบัญก็ไม่มีหมายเลขหน้าแล้วนะครับ มาบทที่หนึ่งครับมีหน้าหนึ่งครับนี่เราก็จัดอย่างอื่นนะฮะเอาไปไว้ตรงกลาง ก็จัดไว้ตรงกลางสารบัญก็จัดไว้ตรงกลางแล้วก็คลิกจัดกลางนะครับ จัดให้เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะกำหนดหน้าหนึ่งเอาไว้ที่แผ่น อื่นๆของเอกสารได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ